สวัสดีครับ จากบริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของเครื่องชั่งคำนวณราคารุ่น JLP นะครับผม ในหมวดของการตั้งค่า hotkey รายการสินค้าและราคานะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมให้กดปุ่มเมนูแล้วก็เลขสามนะครับ เลขสามนะครับ แล้วก็กด โอเคนะครับผม ต่อไปให้ใส่ hotkey ที่เราจะเลือกใช้นะครับผม อันนี้สมมุติเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับผม แล้วกดโอเคครับผม ต่อไปจะขึ้นคำว่าโค้ดนะครับผม ให้ กดเครื่องหมาย ซี แอล อาร์ นะครับผม ลบ แล้วก็ให้ใส่เป็นเลขเดียวกับปุ่ม hotkey นะครับ คือเลขหนึ่ง แล้วก็กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับผม ต่อไปจะเป็นชื่อรายการสินค้าที่เราจะเลือกใส่นะครับผม เราก็กด ซี แอล อาร์ ลบ แล้วก็ใส่ รายการสินค้าไปได้เลยนะครับผม อย่างตัวอย่างจะเป็น Apple นะครับผม ก็ใส่พิมพ์คำว่า Apple ลงไปนะครับผม A P P L E แล้วกดโอเคหนึ่งครั้งนะครับผม ต่อไปจะเป็นราคานะครับผม เช่นเดิมครับเราก็กด ซี แอล อาร์ ลบ แล้วก็สามารถตั้งราคาได้ ตอนนี้ตั้งเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลนะครับผม แล้วกดโอเคไป ต่อไปก็กดโอเคไป เรื่อยๆนะครับผม ประมาณหกครั้ง จนจะมีเสียงตื้นนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม กดเมนูออกไปหนึ่งครั้งนะครับผม วิธีการเรียกใช้ก็กดหมายเลขฮอตคีย์ทางด้านซ้ายนะครับผม เลขหนึ่ง ตัวหน้าจอก็จะขึ้นราคาสินค้าที่เรา ตั้งไว้นะครับผม ทำการชั่งปุ๊บ แล้ว ตัวนี้จะเป็นการ print auto นะครับผม ก็จะได้ รายการออกมาตามที่เราตั้งไว้นะครับผม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผม ขอบคุณครับ